พักนี้แม่อ้อมเขายังชั่วหน่อยนะพามารอทุกวัน ไอ้เราน่ะห่วงไม่ใช่หรอมันเอามาให้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ กินเร็วมากเลยอะ ตายกินตุนเยอะเลยลูกดีแล้วลูกเอ้ยกินเข้าไปเลย ไอเอียนี่ประมาณว่าเลียค่ะเลียเลียเลีย นั่นตัวแสบนี่แม่อ้อมก็ให้เยอะวันนี้คุกมาเยอะมาก คุกมาเยอะทุกตัวเลยกินเยอะนะพากินเยอะมากเลยอะ เสียวตูดมากเลยอ่ะมันชอบกินตรงเนี้ยหมิ่นหมิ่นรถเนี่ยนะคะ มันชอบกินหมิ่นรถมากเลยอ่ะ <laughs> คุณแม่เนี่ยอยู่หมิ่นสุดๆ เสียวรถจะเฉี่ยวตูดมันจริงๆ เขาก็รอกันเป็นระเบียบทุกวี่ทุกวันละค่ะ วันนี้เยอะมากแต่ละชามแต่ละชามแม่อ้อมให้เยอะเพราะว่าคุกมาก็คือ เมื่อวานไอ้คอร์ดมันมาขอใช่ไหมตอนแม่อ้อมไปหาหมอนะมันมาขอ ทีนี้ก่อนที่จะไปหาหมอนะถือมาเนี่ยมันไม่กิน มันทำหยิ่งแม่อ้อมทักมันมันก็ทำเป็นเมินเฉย สุดท้ายพอแม่อ้อมจะไปโรงพยาบาลมันมาขอมันก็ไม่ได้กินแล้วอะค่ะมันหมดแล้ว เพราะว่า แม่อ้อมจนกระทั่ง เคลียร์ตัวเองจนจะไปหาหมอแล้วอะ แล้วนภาได้กินน้ำกินท่ามั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยดูเอาสิคะหุ่นเนี่ย ถ้ามันไปขังมันก็เหมือนไอ้นักรบอะแหกปากโวยวายลั่นบ้านแน่นอน เพราะว่าอยู่แบบอิสระซะเคยแล้วนี่ไง ไม่เหมือนปื๊ดหรอกค่ะปื๊ดมันรักแม่อ้อมมันอยู่ยังไงมันก็อยู่กับแม่อ้อม กระโดดวิ่งทั้งวันอะกระโดดออกจากบ้านทั้งวันปื๊ดอะ ออกจากบ้านแล้วก็วิ่งมาหน้าบ้านนอนกิ้งเกือกไปแล้วนะพา สลับกันมากินอยู่ เป็นห่วงนักรบก็เป็นห่วงนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน ใครๆก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็มาแม่อ้อมไม่ต้องไปกังวลใจหรอกว่าเดี๋ยวมันก็มานะอืม ส่วนตัวแม่อ้อมเองนี่ไม่เป็นอะไรนะคะก็คือเมื่อวานไปหาหมออ้อมก็ถามหมออยู่ว่า ตกลงหมอมันเป็นยังไงมันมันมันแตกมันร้าวเยอะไหม หมอบอกนิดเดียวอ่ะวันนิดเดียววันก่อนจะให้แม่อ้อมแอดมิด เออ ทำให้แม่อ้อมกังวลดีแล้วว่าเออเพื่อนแม่อ้อมมานอนกับแม่อ้อมอยู่เดี๋ยววันศุกร์แม่อ้อมก็ให้เขากลับแล้วล่ะค่ะ ก็อยู่อังคารพุธพฤหัสสามวันแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมก็ให้เขากลับวันศุกร์แล้วล่ะ เพราะว่าแม่อ้อมก็ไหวแล้วล่ะค่ะไม่เป็นไร ก็ ยังเหลือแค่เจ็บหน้าอกนิดๆหน่อยๆเองมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแม่อ้อมก็ทำได้ ทำได้อยู่ค่ะ ดูหมื่นดูหมื่น หมื่นกินเก่งมากเลย หล่อนะหมื่นนะหล่อนะอืม เป็นอานี่เป็นอาเนี่ย ไอ้นักรบมันเหมือนหมื่นก็ดีอ่ะ มาเมื่อเช้าแม่อ้อมก็คุยกับพี่มอนอยู่นะว่า เรื่องเจ้าหมื่นเนี่ยไอ้เรื่องนักรบไปแหละพี่มอนบอกว่าลุงนี้ตอนแรกให้มาปล่อยไว้ตรงบ้านเขายังดีสักกว่าอีกเราก็หวังดีเนาะอยากจะให้มันอยู่กับเราอย่างเงี้ยเราอยากจะให้มัน สบายอ่ะแต่อย่างว่าแล้วนะแมวจรบางตัวมันก็ขังได้แต่ตัว ใจมันไม่อยู่ยังไงมันก็ไม่อยู่ อ่ะหมื่นเดี๋ยวแม่เก็บให้ลูก เดี๋ยวแม่เก็บให้
ยังกินเก็บตกอีกค่ะ ถ้าใส่ตะกร้าไว้เงี้ยเดี๋ยวเจ้าส้มก็มากินอีกไม่ใช่แค่เจ้าหมื่นนะ กินเยอะเนี่ยตัวมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะหมื่นอ่ะ เดี๋ยวนี้
แม่อ้อมก็ยังคงมาวางเหมือนเดิม มันจะกินหรือไม่กินไอ้สีทองแม่อ้อมก็ไม่รู้พูดถึงก็สงสารมันนะว่าแม่มันไม่อยู่มันจะรู้ไหมว่าแม่มันตายแล้วนะ มันก็ยังเดินไปเดินมาอยู่สงสารก็สงสารเนาะ ร้องเดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้ เออเออเออเดี๋ยวไปเอาให้ เออเออ